สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที พี คนรักดีนะครับ วันนี้เราก็มีสวนทุเรียนแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้พิกัดอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสารโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ยี่สิบเอ็ดไร่หนึ่งงานโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ มีทุเรียนพันหมอนทองอายุ สิบ ปี มีประมาณ สามร้อยยี่สิบ ต้น ต้นทุเรียนต้นใหญ่ให้ลูกดก ต้นสวยสมบูรณ์งามทุกต้นเลยนะครับ มีสระน้ำอยู่ในสวนทุเรียนของเราขนาดใหญ่ ขนาด สอง ไร่ลึก สิบ เมตร มีหนึ่งสระนะครับ น้ำดีมีตาน้ำ มีน้ำใช้ทำการเกษตรรดต้นทุเรียนได้ตลอดทั้งปี น้ำดีน้ำไม่เคยแห้งไม่เคยขาดเลยนะครับ เป็นสวนสำเร็จระบบน้ำระบบไฟ เดินไว้ครบวงจรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่ใช้ก็เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับ การบริหารจัดการสวนได้ดีมากๆเลยนะครับ สะอาดสวยงาม ท่านใดที่เข้ามาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนคนใหม่ ท่านก็สามารถที่จะดูแลสวนทุเรียนได้อย่างสบาย และก็สามารถเก็บผลผลิตขายต่อได้เลยนะครับ มีบ้านพักอีกสองหลัง เป็นบ้านพร้อมอยู่ น้ำไฟครบนะครับ ราคาขายไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาท ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนัดชม เข้าดูสวนทุเรียนได้ทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคาท่านก็สามารถที่จะพูดคุยต่อรอง กับท่านเจ้าของสวนทุเรียนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ ด้านหน้าสวนทุเรียนติดถนนลาดยาง ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวานะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าขวาแปลงที่ดิน ด้านข้างฝั่งทางขวาก็จะติดถนนคอนกรีตสาธารณะนะครับ เป็นสวนทุเรียนอีกสวนหนึ่งที่รูปแปลงสวยนะครับ ติดถนนสองด้าน สวนทุเรียนแปลงนี้อยู่ใกล้ชุมชน อยู่ใกล้หมู่บ้าน ร้านค้า ร้านอาหาร แหล่งของกินอีกมากมายเลยนะครับ ไม่เปลี่ยวและก็ไม่แออัด จากสวนทุเรียนของเราเดินทางไปที่ถนนสุขุมวิทก็ประมาณ แปด กิโลนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ